ครั้งหนึ่งครับทางเจริญราษฎร์ครับเป็นเกมแรกของพวกเขาครับแล้วก็เจอกับทางด้านสโบเบตครับ ยังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมด้วยครับ ก็สำหรับใครยังไม่มี Facebook ของทางลีกเนี่ยยังไงไปติดตามกันได้ครับ
ตัวสำรอง
ผู้เล่นตัวสำรองของทางเจริญราษฎร์ครับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญด้านนอกนิดนึงครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวแล้วค่อยลงมาครับเจริญราษฎร์ครับตัวสำรองครับเดี๋ยวเชิญด้านนอกสนามนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวแล้วค่อยลงมาครับ ขอความร่วมมือนิดนึงครับอ่ะก็เรียกว่ากฎกติกาที่ใช้กับทุกๆทีมครับ
กีฬา
อ๋อมาให้ยังอ่ะ อ๋อเจริญราษฎร์ครับอยู่ในชุดสีดำครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเจอกับทางด้านซาโบเบตครับอยู่ในชุดสีม่วงครับ ผลสีน้ำเงินเล็กน้อยครับ เอาเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับ ก็ทั้งสองทีมก็เรียกว่าไม่เคยเจอมาก่อนครับแต่ว่า ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีใครเห็นฟอร์มของทางด้านเจริญราษฎร์เหมือนกันครับนี่เป็นเกมแรกของพวกเขาครับเพราะฉะนั้นเจอกับทางด้านซาโบเบตนี่สูสีแน่นอนครับ ซาโบเบตในช่วงหลังๆนี่ผลงานก็ไม่ค่อยดีด้วยครับ ก็เรียกว่าต้องมาเค้นฟอร์มจากเกมแบบนี้ครับเดี๋ยวต้องดูครับ ดูว่าฝาทางขวาสองคน เล่นสั้นๆไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายโหม่งได้แล้วโอ้ยกเท้าสูงครับดูเพื่อนนิดนึงครับ จังหวะใช้หัวเล่นแล้วดูยกเท้าขึ้นมาสูงนี่ต้องระวังเลยครับจังหวะแบบนี้ครับ ฟาวกันได้ง่ายๆครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการบาดเจ็บได้เยอะครับ ต้องระวังครับ เอาดูฟรีคิกจังหวะนี้เล่นสั้นครับฝากทางขวาแล้วยิงไกลไม่ตรงกรอบครับสำหรับสโบเบต เปิดครอสไปทางซ้ายโอ้แม่นด้วยครับดูครับดูบอลลงสวยครับเจริญราษฎร์ ไหลหลังมาไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายยังไปเก็บได้ไม่ออกครับคืนกลับมาเล่นสั้นๆครับเปลี่ยนแกนขึ้นทางขวาเลยครับ ให้แล้วไปต่อจังหวะที่แม่ทำชิ่งกันสวยครับเจริญราษฎร์ดูครับฝ่ายตรงกลาง หมุนหลบอยู่แล้วกลับมา ตั้งกันใหม่ข้างหลังโอ้โหแม่แก้ไขจังหวะนี้สวยมากครับเจริญราษฎร์ ให้แล้วไปต่อจังหวะสุดท้ายไม่ถึงครับดักได้สโบเบตแล้วจะสวนกับจังหวะนี้ไปสะกิดกันนิดนึงผู้ตัดสินให้ฟาวกับทางด้านสโบเบตครับมาดูครับการทำเกมต่อบอลเท้าสู่เท้าของเจริญราษฎร์ครับทางด้านขวาจังหวะเมื่อสักครู่ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ อ่าเรียกว่าความคุ้นเคยกับสนามนั้นถือว่าอาจจะไม่เป็นรองทางด้านสโบเบตเลยดูว่าจากการต่อเกมแบบนี้ครับ อย่างน้อยๆน่าจะเคยซ้อมมาแล้วครับสนามที่นี่ครับ <laughs> โอ้โหแล้วจะลุยขึ้นมาทางซ้ายบังอยู่ใช้ความใหญ่ครับสองคนไปช่วยกันบังฮะจังหวะนี้เอาจนได้ครับอ่าไปเป็นลูก เป็นบอลของทางด้านเจริญราษฎร์น่าจะเป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับเมื่อสักครู่บังสองคนครับมิดเลยครับแม่ทางด้านสโบเบตมีคนเดียวครับเข้าไปช่วยเพื่อนไล่ครับแต่ว่า เข้าไม่ติดครับจังหวะเมื่อสักครู่ เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับสำหรับเจริญราษฎร์ โอ้แล้วให้มาจังหวะสุดท้ายไม่ดีครับดักกลับมาได้ครับสโบเบต กระโดดหลบไม่ผ่านแล้วแตะต่ออีกทีทางขวาไม่มีใครครับทางด้านสโบเบตเป็นบอลทุ่มของเจริญราษฎร์ครับ ชิปข้ามฟากมาสวยมากครับทางด้านขวาครับ ฝากตรงกลางครับลีฟซ้ายสุดมีประคองขึ้นมาครับดูจังหวะนี้ไม่จับบอลไม่ค่อยดีครับ ทางด้านดุลครับเมื่อสักครู่ ปะ โยกกลับมาตั้งกันใหม่ข้างหลังครับสโบเบต ฝากทะลุช่องไม่ถึงครับดุลเตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับยังเป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายของสโบเบตครับ ฝากกลับมาตั้งกันใหม่ครับสโบเบตดูการขึ้นเกมวันนี้ยังไม่ค่อยปฏิบัติต่อครับในเกมลุก ปะจับบอลแรกไม่ค่อยดีแล้วบังโอ้โห จังหวะนี้มือไปป่ายนิดหนึ่งครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับทางด้าน เจริญราษฎร์ครับเป็นตั้งเตะครับ เล่นสั้นครับ มองข้างหน้าอยู่แล้วจ่ายแม่ตัดกลางมาไม่ดีครับจังหวะสองยังได้อยู่ ฝ่าขึ้นหน้ามาแล้วพลิกลูกนี้มาดูกองหน้าเพิ่งจะได้บอลครับฝ่าทางขวาซ้ายสุดโอ้โห จังหวะจะให้ทะลุช่องเพื่อนขึ้นไปมาดูจ่ายบอลลึกไปหน่อยครับเจริญราษฎร์จังหวะเมื่อสักครู่ครับ เป็นทางด้านตาครับศูนย์หน้าตัวเป้าของเจริญราษฎร์ครับ แปะโอ้โหแล้วดักกลับมาได้สวยครับแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับดุล ยังฉลับออกข้างเป็นบอลทุ่มของเจริญราษฎร์ทางด้านซ้ายครับตะลงมาทุ่มเองครับย้อนกลับมา แปะยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ มีจังหวะนี่ลองส่องเลยครับบริเวณเกือบจะครึ่งสนามครับเมื่อสักครู่ครับ ยังเป็นบอลของสปูเบตแล้วจิ้มที่บอลจังหวะนี้อ้าวข้างหน้าเก็บได้แล้วตะรอเพื่อนครับ ตรงกลางมีเติมมาสองแล้วยิงด้วยซ้ายไม่ผ่านจังหวะสองยิงอีกทีก็ไม่ตรงกรอบครับแม่ มีจังหวะแรกไม่ผ่านบล็อกครับจังหวะสองตามมาซ้ำนี่ก็ไม่ตรงกรอบครับทิ้งบอลยาวอีกครั้งหนึ่งทางซ้ายจับบอลไม่ค่อยดีครับซัมโบเบตแล้วดูครับเก็บบอลกลับมาได้ครับเจริญราษฎร์เอาแล้วเตะชุดตัดสินนิดนึงยังได้อยู่ครับ โอ้โหแล้วโยกหลบจังหวะนี้สวยครับทำได้ดีครับแม่แก้ไขจังหวะยากๆครับดูเจริญราษฎร์วันนี้หลายๆครั้งครับพวกเขา แสดงให้เห็นว่าดูการเล่นทีมเวิร์กนี่ใช้ได้ครับ
บ้านเขาอยู่ใกล้ๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เขาก็เป่าได้ อย่างไอ้คู่แบบเราก็เป่าได้ ไม่แต่ผม เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ให้เขาก่อนเลย ผมดูแลผมก็ว่าเขาก็น่าจะเป่าได้ ลองดู แล้วยิ่งถ้าถ้าบอลหลุดไม่ได้พูดฟัง
โอ้ไหลทางขวามาจังหวะที่ดูครับ โอ้โหไปไหลทางขวาแล้วไม่ดีครับ ทางด้านสโบเบตนี่คือจังหวะสุดท้ายครับแม่นิดเดียวครับ เพราะย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเจริญราษฎร์ ดุล โอ้โหขึ้นหน้าไม่ได้ต้องกลับมาตั้งกันใหม่ครับแตกศาสตร์ยาวขึ้นมา โอ้โหจังหวะสุดท้าย ไปคนละทางก็อีกครับทางด้าน เจริญราษฎร์ครับจังหวะสุดท้ายครับดูว่าวันนี้ยังขาดขาดกันเกินกันเล็กน้อยครับในจังหวะสุดท้ายครับ ยังไม่มีโอกาสได้จบหนึ่งหนึ่งครับ ถูกยัดเข้ามารีบมาจังหวะนี้ช้าไปหน่อยครับมงเช็ดได้เอาเก็บได้สวยตรงกลางรีบฝากทางซ้ายแล้วแตะเข้าในดุนโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะสองยังเป็นของเจริญราษฎร์พลิกหลบออกมาตรงกลางฝากทางซ้ายมาทีหนึ่งตะ จี้เข้าหาลูกนี้ปั๊มที่บอลครับยังไม่ฟาวครับแล้วสวนกลับขึ้นมาสโบเบตโอ้โหมัดเอาติดเครื่องไหลทะลุช่องไม่ผ่านแป๊กไปคืนกลับมาผู้สาประตูเจ็บฝากทิ้งออกมาก็ยังเป็นสโบเบตครับมงทิ้งออกมาอ้าวไปใช้มือผลักจังหวะขึ้นมงครับมา ตา ล็อกโอ้โหหลบสวยครับดูครับหลบเข้าขวาทีหนึ่งไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายยังไปเก็บกลับมาฝากสั้นๆมาตรงกลางรีบเข้าซ้ายยิงไม่ผ่านบล็อกครับ แล้วกระโดดมาลูกนี้ก็ไม่มีใครว่าพยายามจะไปงัดบอลกลับมาครับ
เดี๋ยวรอพักครึ่งก็ได้มั้งพี่มันเหมือนนิ่งๆผมกดตรงนี้เลย
เคาะสั้นๆกลับมาตั้งกันใหม่ครับแท็ก มองข้างหน้าดู ไหล เข้ากลางมาตู้แล้วตอนนี้ตานี่ลงมาเล่นถือว่าเป็น กองหน้าตัวต่ำเลยครับแล้วทำได้ดีครับดูครับเชื่อมเกมได้ดีแล้ว หักข้อมายิงเสาแรกลูกนี้มายังไปติดเซฟผู้รักษาประตูครับจังหวะสุดท้ายครับ อากาศยิงยัดไส้เลยครับเสาแรกไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู ยังได้เป็นเตะมุมเปิดยัดมาตรงกลางบอลฉลับมาทางซ้ายครับปล่อยออกข้างเอาลูกทุ่มแทนครับ โอ้แล้วบางจังหวะนี้มาดู ไปทิ้งออกมายังเป็นบอลของเจริญราษฎร์โอ้ต้องบอกว่าสโบเบตนี่ตอนนี้เล่นในเกมรับอย่างเดียวครับ เจริญราษฎร์นี่เปิดหน้าบุกเข้าใส่นี่แทบจะโอ้พับสนามบุกเลยครับตอนนี้แต่ว่ายังทำประตูขึ้นนำทางด้านสโบเบตไม่ได้ครับโอ้ลูกเกมแบบนี้ต้องบอกว่า ไม่ได้เป็นผลดีสำหรับเจริญราษฎร์ครับแม้ว่าจะครองบอลได้มากกว่าครับโอกาสบุกเยอะกว่าก็จริงครับแต่ว่าในเมื่อบุกแล้วทำประตูไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมโอกาสที่ บอลไม่ตรงจุดครับ โอกาสที่จะโดน สวนกลับก็มีครับทางด้านเจริญราษฎร์นี่ต้องระวังเหมือนกันครับแม่หลังบ้านเปิดขึ้นมาเยอะๆแบบนี้ครับ ทางเตะสาดยาวขึ้นมาเก็บไม่ได้ครับจังหวะสองยังเป็นของสโมเบตให้ไม่ดีอีกแล้วครับจังหวะสุดท้ายใช้ความใหญ่ไถออกมาได้ดิฟชิปทะลุช่องออกมาทางขวาทันหรือเปล่าครับเปิดยัดกลับมาตรงกลางไม่ถึงเอ้าแล้วยังไปเก็บออกมาได้คืนกลับมายิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับลีโมโหดูซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับมายิงขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเจริญราษฎร์ เกมผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกมาแล้วครับ สกอร์ยังไม่ขยับครับเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เกมระหว่างเจริญราษฎร์กับสโบเบตครับ มัด ให้ชันแลบนิดนึงเอายังได้อยู่แล้วเบิ้ลสวยทางขวาถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับยังโดนแป๊กครับเตะทิ้งออกไป โอ้โหแป๊ะยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ ฝากสั้นๆครับ โอ้โหเจโยนมาลูกนี้เก็บไม่ได้ครับบอลสุดท้ายลึกเกินไปครับทางนั้นเจริญราษฎร์ครับ บางเตะจากปากประตูครับสโมเบต เปิดยาวขึ้นมามัดพักอกแล้วก็โอ้โหเล่นไม่ได้อ้าวไปใช้มือผลักอีกครับ จังหวะนี้เข้ามาจากด้านหลังครับมัดแล้วก็ไปใช้มือผลักนิดนึง เสียฟาวล์ไปอีกครับ เป็นฟรีคิกของทางด้านเจริญราษฎร์ครับข้ามแดนมาแล้วนี่ต้องฟังนกหวีดจากผู้ตัดสินอย่างเดียวเท่านั้นครับจะไม่สามารถเล่นเร็วได้ครับถ้าข้ามแดนมาแล้วครับ ฟรีคิกยิงชาลับนิดนึงจังหวะสองปั๊มบอลแล้วโอ้โหจังหวะนี้ฟาวล์มากไปเปิดปุ่มขึ้นมาครับ จังหวะเข้าบอลเนี่ยถึงช้ากว่าทางด้านเจริญราษฎร์ครับเป็นเจครับโอ้โหยิงยัดไปลูกนี้เอาน้ำไปเพื่อนได้ข้างสนามครับ อ่าดูครับ จังหวะที่กระทบกระทั่งกันในสนามนี่มากเราอนุญาตให้สตาฟโค้ชหรือตัวสำรองเนี่ยเอาไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อนในสนามได้ครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย อาการบาดเจ็บเนี่ย มันอาจจะทุเลาลงครับถ้าเกิดมีการปฐมพยาบาลกันเบื้องต้นก่อนครับ อ่าแต่จังหวะนี้ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับเจโอ้โหตอนแรกนี่ทำหน้าเหมือนจะเจ็บหนักเลยครับโอ้โหดูครับ ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องที่ดีครับไม่เจ็บมากครับเอาแล้วไปคิกของเจริญราษฎร์ครับอยู่ที่บอลสามคนตาล็อกย้อนกลับมาเอาจับไม่ค่อยดีครับยิงซ้ายไม่ตรงกรอบซะอีกครับโอ้โหรีบ ก็นี่ยังมีปัญหาการจบสกอร์อยู่ทางด้านเจริญราษฎร์บุกเยอะกว่าชัดเจนครับ โอ้เรียกว่าแทบจะพับสนามบุกเลยครับทางด้านเจริญราษฎร์โอกาสยิงของซาโบเบตจ่านี่แทบจะยังไม่มีเลยครับ โอ้ออกบอลลูกนี้เอามาได้ครับตายฝั่งทางขวา เปลี่ยนแกนมาเอ้าแล้วโอ้โหเตะชนเสาครับลูกนี้มาเกือบเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหดูว่าเกือบเสียท่าครับทางด้านเจริญราษฎร์ บอลเหมือนไม่มีอะไรครับทางด้านซาโบเบตเมื่อสักครู่นี้กลับกลายเป็นเกือบดีครับ มาหลบมาแล้วฝากทางขวาจับยิงหรือเปล่าลูกนี้ยังล็อกไว้กับตัวแล้วเสียบอลครับ จังหวะสุดท้ายไปโดนเรื่องของซาโบเบตครับ แตกปากตรงกลางมาตะโอ้แตะลูกนี้ไม่ดีครับเปิดยัดมาไม่ผ่านอีกทีแตกไปเก็บกลับมาได้ครับ มองทางขวาอยู่ฝากสั้นๆครับเจ รีบบังจังหวะสุดท้ายปั๊มที่บอลแล้วเสียบอลให้กับทางด้านสโมเบตมัด โอ้โหไปเบิ้ลจังหวะเดียวลูกนี้โดนไม่เต็มครับมา โดนแป๊กไปเองครับทางด้านสโมเบตพยายามจะเล่นจังหวะเดียวครับโอ้ฝากตรงกลางสวยมากครับยิงยิงโอ้โหก็ยังไม่ตรงกรอบเลยครับวันนี้ นี่ครับโอกาสเยอะที่สุดในทีมเลยครับทางด้าน ลีฟครับมา มิดฟิลด์ของทางด้านเจริญราษฎร์ครับวันนี้แม่ยิงส่วนใหญ่ในหลุดออกนอกกรอบครับ มีโอกาสยิงเยอะก็จริงนะแต่ถ้าถามว่าโอกาสที่ตรงกรอบเนี่ย แม่แทบจะนับครั้งได้ครับทางด้านเจริญราษฎร์ครับ เช่นเดียวกับซัมโบเบตก็วันนี้แปะเข้าขวายิงแล้วก็ไม่ไม่ตรงกรอบเหมือนกันโอ้ทั้งสองทีมวันนี้มีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับด้านข้างสนามครับ โอ้มีการขยับแล้วครับทางด้านเจริญราษฎร์ครับจะถอดใครบ้างเนี่ยให้สัญญาณผู้ตัดสินครับ การเปลี่ยนตัวเนี่ยต้องรอลูก ฟุตบอลตายก่อนครับเรียกว่าจะไปเปลี่ยนตัวโดยพละการเนี่ยไม่ได้ครับต้องรอบอล จังหวะมันผ่านเอาแล้วหลุดขึ้นมาจังหวะนี้เปิดไปตรงกลางเอาสกัดอีกทีหนึ่ง บอลยังไม่ไปไหนครับ ตกลงมาเอาแล้วไปแย่งกันเองดูครับลีฟจะตกแล้วเอาไปแตะเข้าทางของซาโบเบตครับจังหวะนี้ไปเองหลุดขึ้นมาได้แล้วตายไม่ถึงโอ้โหต้องชมเจครับจังหวะนี้ ตอนนี้ โอ้โหดูจังหวะสุดท้ายครับต้องชมครับเจ บีแบ็กด้านขวาครับขุบลงมาช่วยตรงกลางแล้วเตะทิ้งไม่ได้ยังไม่พ้นอะไรยิงไม่ดีอีกแล้วจะสวนกลับ ดูครับเจริญราษฎร์ขวาสุดปะ ล็อกไม่ผ่านครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย ยังได้เป็นเตะมุมในด้านขวาครับ จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ แจ้งผู้ตัดสินครับ จะมีการขยับแล้วตอนนี้ทางด้านสโบเบตครับ เปิดย้อนกลับมาจับแต่งหนึ่งทีแล้วปากหนึ่งสองปะยิงไม่ผ่านจังหวะสองยังเป็นของเจริญราษฎร์ลีฟเอาแปะมาเจคือแท็กลูกนี้ไขว้มาทางซ้ายครับ ดุนยังได้อยู่ให้ตรงกลางสวยครับลีฟผูกช้าไปนิดนึง แล้วดักกลับมา จังหวะสองเป็นของสโบเบต แปะ กลับมาแล้วแทงทะลุช่องโอ้ยนี่จังหวะยิงลื่นล้มไปแล้วก็เหมือนโดนดันมาจากด้านหลังนิดนึงครับ จังหวะสุดท้ายครับ เสียฟาวให้กับทางด้านสโบเบตครับลูกนี้ กำลังจะง้างเท้ายิงเนี่ยมาไปเสียหลักนิดนึงครับแล้วก็โดนดันมาด้วยครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูก ฟรีคิกของทางด้านสโบเบตครับ อ่าเรามาดูฟรีคิกของสโบเบตอ่าลูกนี้ถือว่าสำคัญครับ วิ่งมาปั่นโค้งลูกนี้ป้าไม่มันผ่านกำแพงได้ก็จริงแต่ว่าบอลสุดท้ายวิถีบอลมันเหมือนไม่ค่อยจะตรงกรอบสักเท่าไหร่ครับ เป็นลูกทุ่มครับของสโบเบตทางขวาครับ อ่าตอนนี้ดูครับเจอล่างกันลงมาแพ็กเกมรับทุกคนครับเตะทิ้งออกมาได้แถวสอง ยังเป็นของสโบเบตครับมัดกิ่งไก่ชันแลบ แล้วก็มาดูครับไม่เตะทิ้งครับตอนนั้นเจริญราษฎร์ไหลมาแตะเข้าขวาโอ้โหขวาสุดนี่ขึ้นเพื่อนขึ้นไม่ถึงครับลูกนี้ ไม่ยิงจังหวะแรกครับเมื่อสักครู่ครับทางด้านสโบเบต พอไปเล่นจังหวะสองทำให้ ถือจังหวะมันเสียครับ ปาดเข้าในสวยมากครับตามองไกลแล้วเปิดทะลุโอ้โหเนี่ยเกือบถึงครับ แม่จังหวะเติมขึ้นไปเมื่อสักครู่ครับทางด้านบีครับ เตะมุมอีกครั้งเล่นสั้นเลยครับไหลกลับมาตาย้อนแล้วยิงลูกนี้ตรงต่อแต่เตะทิ้งครับมัดจังหวะสองสโบเบตจะสวนกลับให้ไม่ดีอีกแล้วครับ พักอกแล้วออกข้างไปเองครับ ตูมเร็วขึ้นมาทางขวาครับ โยกแล้วมาจังหวะนี้บอลไปโดนแขนซะอีกครับ จังหวะบอลเตะไปโดนแขนชันแหลบแบบนี้บางครั้งก็อยู่ที่ดุลพินิจผู้ตัดสินด้วยครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ข้างหลังเลยครับเจริญราษฎร์ ตาตอนนี้ลงมาเชื่อมเกมต่ำเลยครับปาดตรงกลางสวยครับดุล ทางขวาค่อยๆประคองขึ้นมาเจ เปิดครอสไปเสาสองโอ้โหจังหวะนี้ ก็ยังแรงเกินไปแล้วการวางบอลยาวของทางเจริญราษฎร์วันนี้ครับ ส่วนใหญ่บอลที่อันตรายนี่คือการทำชิ่งเท้าสู่เท้าเข้าไปครับ เปลี่ยนการขึ้นมาทางซ้ายครับสโบเบตตัดลุยขึ้นมาแล้วแม่จังหวะนี้ไปใช้มือดันนิดหนึ่งครับโอ้โหผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ นี่จังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามครับเราไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษกันมันเป็นเรื่องที่ดีครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆทีมครับก็เรียกว่าต้องยังไงทางทีมงานต้องขอขอบคุณเลยครับ ผู้เล่นที่มีน้ำจิตน้ำใจให้กันในสนามครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกของธนสโบเบตครับ เล่นสั้นครับ ไหลชันแลบนิดหนึ่งยังได้อยู่มัด ตัดเข้าในแล้วเปลี่ยนกันเอาเราจับได้ครับตอนนี้ตัด ข้างหน้าหลุดเดียวครับบีจับแล้วยังไม่ยิงไถไปต่อโอ้โห ตู้ก็มัดไปแย่งจากเท้าเลยครับจังหวะนี้ช้าเกินไปครับแม่แต่คิดช้าไปหน่อยครับ โอ้โหต้องเร็วกว่านี้ครับมาดูครับจังหวะนี้ไปชะล่าใจครับโอ้โหคิดว่ายังไงกันหลุดแน่ครับ ไม่ยิงจังหวะแรกครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ เจ ฝากมาแล้วโอ้โหยกลงข้ามขามาสวยครับสองคนข้างหน้าไหลย้อนหลังมาไม่ผ่านจังหวะสอง โอ้ แล้วฟาวครับจังหวะนี้ครับ โอ้จังหวะตาไปเก็บบอลกลับมาได้แย่งจากเท้าแล้วโดนทำฟาวครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย อ่า โอ้โหดูว่ามาเสียฟรีคิกระยะถือว่าใกล้เคียงนะตรงนี้แล้วสำคัญเลยครับเวลาอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกครับ ทดกันหนึ่งนาทีเท่านั้นครับย้ำอีกครั้งหนึ่งตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับแล้วมาเป็นธนาเจริญราษฎร์ได้ลูกฟรีคิกสำคัญครับ ลูกนี้ได้จับพลัดจับผลูยิงเข้าขึ้นมาในครึ่งหลังพวกเขาเล่นสบายเลยครับจะมีลูกศูนย์หรือเปล่าครับ ระยะแบบนี้ครับ เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกสำคัญครับเจริญราษฎร์ เล่นไหลมาแล้วเจโอ้โหยิงไม่ตรงกรอบอีกครับว่าวันนี้ ทำเป้าไม่เจอจริงๆครับท่านเจริญราษฎร์ครับผู้เล่นหลายๆคนครับวันนี้เรด้านี่ยังจูนกันไม่ติดครับ โอ้อันนี้ดึงช้าเลยครับนิดหนึ่งครับทางด้านสโบเบต แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเดี๋ยวพัก